ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หนุ่ ม
สวัสดีครับ
คน
ตาย
นะคะ
กันเอง
แล้วคนกันเองแต่ตอนเนี้ย
คนมาไกลที่บอก
ฮะ
ปกติเราจะเห็นพี่หนุ่มเนี่ยมาเดินแบบสายข่าวละแต่
ข่าวเที่ยง
ค่ะ
ครับ
ล่าสุดเป็นพรีเซนเตอร์อะไรโอ้โหขึ้นบิลบอร์ดทั่วประเทศ
อ่า
จริงจริง
นี่
ไปไหนก็เจอ
จริง
ไลโอคืออย่างนี้ที่ผมมาเป็นเพราะว่าผมต้องการจะบอกแล้วก็ย้ำหน่อยนะว่า ไลโอไม่ได้ใช้ได้เฉพาะผู้ชาย
อ่
อ่า
แต่ผู้หญิงก็ใช้ได้
า
ค่ะ
เพราะรายการนี้ผู้หญิงดูเยอะก็เลยอยากจะมาชี้แจงมาบอกเพราะว่าหลายคนถามว่าผู้หญิงใช้ได้ไหมผู้หญิงใช้ได้ไหม
ค่ะ
ใช่
เลิกถามผมได้แล้วใช้ได้
เออ
ใช้ได้
ดูมีอารมณ์กับคนที่
เนอะ อ่ะก็สงสัยไง
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
ผู้หญิงแบบไหนที่เหมาะกับไลโอคะ
เออ
ผู้หญิงหลังคลอด
ผมร่วง
นะ
ผมร่วงเยอะ
ผมร่วง
ผมร่วงเยอะนะครับก็คือพูดง่ายๆไลโอเนี่ยลดการหลุดร่วงของเส้นผม
ค่ะ
จริงๆก็ต้องบอกอย่างนี้ตัวผมเองเนี่ย มีประสบการณ์ตรงมาเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วงบริเวณนี้มันจะโหว่
อ๋อ
นะฮะแล้วก็สองข้างเนี้ย
ผู้ชายเนาะ
มันจะเถิกขึ้นมาอย่างนี้มันจะตึ๊ดขึ้นมาอย่างเงี้ย
มันจะเว้าขึ้นไป
ว้าวว้าว
มันจะว้าวขึ้นไปแล้วก็ ปัญหามันคือว่าเราเองก็พยายามไปหาสาเหตุแล้วก็พยายามหาตอนแรกเกือบจะไปปลูกผมเลยนะแต่ว่าไม่กล้าคือแล้วจะไปปลูกผมมันก็ดูแบบแปลกๆกลัวเจ็บไม่อยากวางยา
อื ม อืม เออ
ใช่
นอนหลับ
เออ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 
ใช่
ก็เลยต้องไปพยายามค้นหามันก็ไม่ได้นะฮะสุดท้ายก็ไปหาปัญหาก่อนมันเกิดอะไรปัญหาเกิดจากการที่เราเนี่ยใช้ทั้งเจลทั้งสเปรย์ทั้งอะไรต่างๆนานา
อืม
รวมไปถึง แชมพูสระผม
เออ
ที่มีส่วนผสมของสารเคมี
อ๋อ
ค่ะ
ใช่
มากๆมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยหลุดร่วงเวลาหลุดเป็นกระจุกนะ
ใช่ใช่ใช่
จริง
สุดท้ายตอนหลังเนี่ยมาเจอไลโอนะครับติดต่อเป็นพรีเซนเตอร์ผมลองใช้ดูแล้วผมก็มันดีอ่ะคือประมาณสัก
อืม
คือไม่ต้องบอกเวลาเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่า overclaim เอาแล้วผมใช้ไปแป๊บเดียวอ่ะ
อ่า อ่า
ผมรู้สึกผมดีขึ้นคือมันลดการหลุดร่วงแล้วผมมันดูหนาๆขึ้น
อ่า อ่า
อ่าฮะก็เลยบอกว่าถ้างั้นผมขออนุญาตไม่เป็นพรีเซนเตอร์ ขอเป็นเจ้าของเอง
นี
เขาหายไปเดือนหนึ่งแล้วกลับมาบอกโอเคได้ไอ้ที่หายไปคงไปหาพรีเซนเตอร์คนอื่นนั่นแหละ
่
ใช่ อยู่ดีๆจะจ้างเป็นจะขอเป็นเจ้าของ
ขอเป็นเจ้าของเออ
ก็เลยขอลงเงินด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเจ้าของจริงๆ
เป็นเจ้าของไลโอ
เจ้าของ
แล้วใช้เองทำเอง
เออพอได้ลองมาแล้วไง
เอางี้ดีกว่าถ้าไม่ใช่เจ้าของผมไม่มานั่ง talk แบบนี้หรอก
ที่พี่หนุ่มพูดนี่นะที่บอกว่าเกิดกับผู้ชายผู้หญิงก็เกิดหมดเลยนะผมร่วงทำสีบ่อยใช้สเปรย์
เออ เป็น ใช่
ใช
เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้
่
ถูกต้องนะครับพี่
มันช่วยยังไงบ้างอะคะพี่หนุ่มช่วยยังไงบ้างช่วยให้ผมเราขึ้นหรือว่า
มันช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผม
ไม่ร่วง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทำให้ ผมเนี่ยจะดูหนาขึ้น
ค่ะ
นะครับคือแต่มันต้องใช้ทั้งหมดเนี่ย3ขั้นตอน
อืม
ใช้
นะฮะ
มีอะไรบ้าง
ยังไงกำลังจะ
มีอะไร
คะ
ถาม
บ้างคะ
ก็คือจะมีนี่นะครับแชมพูสระผมนะฮะคือสระไปก่อนเพื่อลดการหลุดร่วง
อ๋อเอออันนี้
แล้วก็ใช้ตัวนี้เพื่อบำรุงนะฮะให้ผมมันแบบว่ารู้สึกแบบว่าเหมือนกับมีน้ำหนัก
conditioner
ค่ะ
อ่า
นะฮะแล้วก็สุดท้ายก็เป็นตัวนี้นะตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับที่ผมเองกับทางเภสัชกรเนี่ยคิดค้นร่วมกันขึ้น
ค่ะ
โทนิกเป็นโทนิก
มา เป็นโทนิกนะฮะก็คือจะใช้
อันนี้ฉีดตรงไหน
ดีอ่ะ
ฉีดตรงนี้ฉีดเข้าไปอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้
โคน
เนี่ย
ตรงไหนที่เรา
ฉีดที่โคน
ฉีด
โหวเหรอคะ
เลย
โวฉีดไปแล้วขยี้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 อย่างเงี้ยนะฮะฉีดได้ตลอดเวลานะครับคือ3ขั้นตอนนี้นะครับเพื่อที่จะให้หนังศีรษะแล้วก็
เออ อ่ะฉีดเลยอย่างนี้
ลองดู
ผมของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพนะฮะและที่สำคัญเนี่ยมันเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับ
ไหนดูดิมันเป็นไง
ต้องฉีดเยอะขนาดไหนคะเนี่ย
มีหลายตัวเลย
มันเป็นน้ำมันเป็นอะไร
มีว่านหางจระเข้นะครับหรือว่า
ขยี้ด้วยต้องขยี้
ขอดูเนื้อมันหน่อย
แม้กระทั่งแบบมีเป็น โสมนะฮะคือต่างๆเป็นธรรมชาติ
อืม
เมื่อกี้
ทั้งหมดเลย
จริง
แอบลองฉีด
ค่ะ
เนาะมันไม่
มันจะ
มันเย็น
เหนอะนะเย็น
เย็น
เหลือ 1980
แต่บอกก่อนนะ ถามว่ามีข้อเสียไหมมี
อ่า
ข้อเสียคือ
คือ
ใช้แล้วหยุดไม่ได้
ผมเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยแบบ เป็นแบบ
มันจะไม่เขาเรียกว่ามันจะแห้งมันจะแห้ง
คือมันจะแห้งๆนิดนึงอ่ะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติมันไม่ได้มีสารเคมีที่ไปทำให้แบบผมคุณแบบเงางามมัน
ใช่มันไม่ได้ใส่ รับเครื่องประดับนะคะจากเบิ้ลเบิร์ค่ะ
วันนี้นะคะเรา4คนแล้วก็พี่หนุ่มลาไปพร้อมกันเลยค่ะพวกเรา
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ
แล้วสวัสดีค่ะ
กรรชัยกำเนิดพลอย ไลโอกำเนิดผม